เมื่อเราเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าภารกิจของเราเรามีภารกิจอะไรในตัวของเราบ้างที่เราต้องทำนะครับ ภารกิจนั่นก็คือเมื่อเราอยู่ในหน้าล็อบบี้แบบนี้นะครับ เมื่อเราอยู่หน้าล็อบบี้อย่างนี้แต่อย่ากดตรงนี้นะครับผมเป็นการโหวตนะครับ เป็นการโหวตนะครับ ก็ให้เรากดที่แผนที่ตรงนี้นะครับเห็นไหม กดที่แผนที่ครับ ไอ้ที่มันขึ้น question mark ตรงนี้ครับ ไม่ใช่ question mark เด้เครื่องหมายตกใจ เออ เครื่องหมายตกใจตรงนี้ครับ ตามแผนที่เนี่ย เราต้องไปตามจุดแผนที่ที่เราเจอนะครับ เราต้องทำภารกิจนะครับ อันนี้คือจุดที่เราต้องทำภารกิจนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ไป เดิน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 ไปเดินไปเดินไป อันนี้ภารกิจที่ผมได้นั่นก็คือ นี่ครับ กดครับผม นี่คือใส่รหัสอ่ะ อืม เอ้ย ยากว่ะ เอ้ย มันคืออะไรวะ ยาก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 มาก คือใครทำภารกิจอันนี้คือแบบ อืม จบละ เป็นภารกิจที่โคตรยากเลยเนี่ย ผิดอ่ะ อืม เราต้องจำให้ดีนะ ต้องจำให้ดีด้วย ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห ปึ๊บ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  ใช่ป่ะ โอ้โห ปึ๊บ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  ใช่ป่ะ ถูกต้อง โอเค โอ้โห เราต้องจำนะ เราต้องจำให้ดีนะ ไป ต่อไป ไปห้องโน้ตนะครับผม ไปแล้ว ลงมาข้างล่างครับ ข้างล่างครับ นี่เราจะต้องมาต่อไฟหรือ เดี๋ยว มา อันนี้เราจะต้อง เอ้า แค่นี้เหรอ ปึ๊บ อันนี้ต้องต่อไฟครับผม เอิ่ม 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 แค่นี้เหรอ ผ่านแล้วครับผม ยังมีอีกภารกิจหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราทำผ่านแล้วเนี่ยครับ ภารกิจใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับ เนี่ยทำภารกิจไปเรื่อยๆนะครับ ภารกิจที่ จนกว่า เราหาโจรได้ครับ เออ คือเราหาฆาตกรได้นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นวิธีการหาว่าเราต้องทำภารกิจได้ตรงไหนบ้างนะครับ ถ้าหากว่าเราทำภารกิจเสร็จเร็วก่อนที่ ฆาตกรจะฆ่าเราหรือว่า ก่อนที่โจรหรือว่าฆาตกรจะชนะเนี่ยนะเราต้องมาทำภารกิจนะครับถ้าเราจะต้องการชนะเนี่ยก็คือหนึ่งการหนึ่งเลยก็คือการโหวตนะครับสองเลยคือการทำภารกิจนะฮะอันนี้คือขีดนะครับถ้าหากว่าขีดเต็ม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 สีเขียวเนี่ยแสดงว่าเราชนะแล้วนะครับนี่นะครับเป็นเป็น quest นะครับถ้าเราถ้ามันมีเวลาแบบบอกว่าตึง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 แจ้งเตือนว่าเฮ้ยเวลาให้ไปทำ quest เว้ยต้องไปทำ quest เว้ยอะไรเงี้ยต้องไปทำนะครับผมอันนี้คือวิธีการหาว่าเราได้ quest อะไรบ้างและเราต้องไปทำตรงไหนบ้างนะครับผมแค่ง่ายๆเราคลิกที่แผนที่ครับผมแล้วดูนะครับว่า quest ของเราอยู่ตรงไหนนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าหากว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับแล้วมาเจอกันนะครับเกม Among Us นะครับ stream ทุกวันเลยนะครับผมอ่ะ stream ทุกวันเลยอ่าแล้วครับผมมาเล่นสนุกกันสนุกกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ